หรรษาหรือร่องหินครับ วังน้ำเขียว นครราชสีมา ได้เล่นน้ำกันแล้วครับโอ้โห คือ เขาบอกว่าเป็นร่องหินนะครับอาจจะยังไม่เจอหินนะอาจจะหลอกล่อให้เขาเล่นน้ำไปก่อน โอ้ตรงนี้ลึกว่ะ เข้ารองเท้าเรียบร้อย แล้วก็มีเครือไม้อะไรเต็มไปหมดเลย กำลังติดกันอยู่ครับ อ้าว ข้างหลังหายไปครับทุกคน ออกมาแล้ว ดีว่าหินไม่ใหญ่ครับหินน้อยๆ แต่ว่าน้ำไหลก็ได้สนุก ชอบกับน้ำไหลนี่นะครับ สวนน้ำ ต้องอย่างนี้ไหมทางของเรามันต้องอย่างนี้ ด้านข้างหลัง เป็นร่องหินครับ นี่ครับเสียโทนครับกับร้อยสี่สิบดีของเขาครับดีครับ <laughs> ปัดน้ำใส่พี่ต้นแล้ว เฮ้ย เกียร์โคตร
ดันก่อนดันก่อน
โอ้ลูกพี่เข็ดแล้วครับ เชือกไม่มี โอ้ ได้ได้ได้ เอาละครับดัดเกียร์เสร็จแล้วครับไปต่อ ไป เค ที เอ็ม ตามมันไป ตาม เค ที เอ็ม ครับเจ้าเบียร์ ปั่นหน้าใส่พี่ได้น้องเด้อ ยังไงเทพหมายังไงไป ไป โอ้โห ยกเลยครับทุกคน ขอนไม้ลื่นครับ เป็นตาแช่น้ำเถอะวะ ต้องระวังขาเกียร์ขาเบรกนิดนึงครับหินแบบนี้ โอ้ยนี่ไง อุ้ย ไม้แทง มันจะมองข้างบนไม่มองข้างหลัง โดนหนามไปอีกดอกหนึ่งครับทุกคน อู้โดนหนามไปดอกหนึ่ง ว้าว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 
มานี่ รับคาไปมันดับบ่อย แล้วเร่งเครื่องไว้ครับ
ได้เวลาแช่น้ำแล้ว ทางของเราเด็ดแบบนี้ ทางของเอกเด็ดของเองเนาะ
ดันมันเถอะเอาครีมลกเขา แล้วเสือผ้า
มีไหม
พี่พี่หยิบหลอกไหมครับ
รถน้ำหมายมีดิน้ำหมายมัดกุญแจมาดิ น้ำหมายมัดกุญแจมาดิ
เมื่อกี้นี่ได้ชิ้นเนี่ยมันเอาลูกนิดหนึ่งเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวรอหาไอ้คิมล็อกดีกว่า บิดขึ้น แปะคอย
ไปไม่ได้ลงเลย ยกเกียร์ยังไง
โอ้ยน้ำตกครับ นี่แหละครับเรากลับมาแล้วลองว่าเรากลับมาแล้ว เออ ไปต่อทุกคน เมื่อกี้ใครน้ำหมายเหรอ ไปยังพิวเลยเหรอ เดินไปเลย เฮ้ยลูกพี่ว่าไงลูกพี่ โอ้ยหนามข้อเสือ ว้าว ต้องเทคต้องแป้งนะครับ ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น ได้ไหม ได้ป่ะพี่ได้ป่ะ สวยโอ้เบาเนาะ เจ้า ลงมาพี่ลงมา เจ้า เจ้า เว้ย ได้อยู่ เออไปเทคตรงแป้งพอดีว่า เข้าได้ไหมน้องนะเข้าได้ไหมติดแฮนด์อีก แป้งไปแล้วโอ้โหครับ ถ้าลองยืนเมื่อกี้นี่หมวกเกี่ยวแน่นอน น้ำเปล่าลูกพี่ โอ้ยน้ำ โอ้น้ำทุกคนนี่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวน้องตามมาทีหลังเดี๋ยวโดนน้ำแล้วเราเคลียร์น้ำก่อน สวยเจนมา อ๋อ หน้ำ น้ำเด้อน้ำเด้อ เฮ้ยเคลียร์ไปแล้วไปโดนกิ่งไหนอีกวะโอ้ย โอ้ย หลังเลย อ้าวโอ้โหลูกพี่เล่นเครือไปแล้วครับ เถาวัลย์ต้องเหยียบครับต้องเหยียบเท้าหนึ่ง เจนเหยียบเถาวัลย์ไปเด้อ โอ้เสื้อขาดเลยครับโอ้โหโอ้โหน่าจะฝัง นี่ อ๋อน้ำ จะลกนิดนึงครับถ้าทีอาจจะไม่ค่อยได้ ครับลองหินครับ ตามติดชีวิตซี อี โอครับอันนี้ครับ ตามติดชีวิตซี อี โอครับทะเลาะป่าทะเลาะต้นไม้แล้วครับลูกพี่ผมครับ โอ้แล้วมาทะเลาะต้นไม้ตอนกล้องจับอยู่ด้วยครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ดีว่าหินมันไม่ใหญ่นะทุกคนมันพอรูดได้ โอ้โดนหนามเมื่อกี้เลย โคตรเจ็บเลย น่าจะมีประมาณสามสี่หนามครับ ลกครับไม่ลก ไปลูกพี่ไปหินนิดหน่อยนึง เดี๋ยวน่าจะเป็นทางเก่าเขาตรงนู้น อ่าแล้วทะเลาะกับเครือแล้ว เออเสาวงเสาวันไม่เหลือแล้วขาดหมดแล้วครับ หินลื่นๆครับ โอ้แล้วเป็นเนินนะทุกคน ลูกพี่ ลูกพี่ใจเย็น พี่ต้นพี่ต้นพื้นรองเท้าหลุดพื้นรองเท้า ดึงออกก่อนไหม มันลื่นมันลื่นลูกพี่ เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง ลูกพี่ต้องถอดเก็บก่อนครับ มันลื่นได้ เปิดปุ๊บสไลด์แป๊ดเลยเลย นั่นแหละแป้งเคาะไป เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออ่าเคาะตรงไปก่อนเด้อ เคาะตรงแล้วเหยียบอ่ะฝั่งขวานะ เคาะตรงแล้วเหยียบขวาเดี๋ยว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  เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้อ่ะเอาใหม่ เหยียบขวาไว้เหยียบขวาไว้ฟ้าซ้ายซ้ายน่าจะเหยียบไม่ถึง มา เหยียบ เหยียบขวาไว้เด้อเหยียบขวาไว้เด้อเหยียบเหยียบขวาไว้เอาอีกนิดเดียว โอเค นี่เด้อตั้งลำตรงซ้ายนะซ้ายนะโจ้ว่ามันจะว่าว แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวโจเดี๋ยวโจส่งแป้งแป้งเปิดส่งเลย อ่ะแป้งเปิดเลยเด้อ หนึ่งสอง อ่าได้แล้วอีกก้อนเดียว อีกก้อนเดียวเขาเร่งมาเบาไปเขาเร่งมาเบาก่อน โอเค ทางลำมีดีเพื่อน ได้ป่ะพี่ เสียงโซ่นี่แป้ง เสียงโซ่ มันต้องเบิ้ลนิดนึงอะพี่ ขับสตาร์ทเบิ้ลนั่นแหละ อุ้ย หลบหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมาม่าครับ อู้ แหมทางของเราน้าหมายมารอแล้วตอนนี้ครับจังหวะนี้นั่งรอกันสองชั่วโมงแล้วพี่ดู <laughs> รอจนเหงื่อแบบ ไม่มีใครมาเลยครับเด็กๆพวกนี้มันทำอะไรกันว่าเดี๋ยวผมไปดูก่อนครับแต่ผมตามไปดูให้ครับนะ แป้งนั่งพักกันนะหมายก่อน เดี๋ยวเหนื่อย แบต GoPro มีก้อนเดียวครับไม่ค่อยได้ถ่าย อุ้ยขึ้นมาเมื่อกี้เหมือนไม่ชันมาลงมาดูมันชันว่ะ เนาะเฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนไม่ชันมันลงมาอย่างนี้ชันยังวะ
ต้องรีบไปให้สุดก่อน
อ่าคือถ้าหยุดพื้นเรียบร้อย เลดี้จินครับ เลดี้จินมาแล้ว จินเคาะเด้อเคาะเคาะเคาะ เคาะเคาะส่งเคาะเลยเคาะเปิดเปิดไปเปิดไปเปิดไปเปิดดี เยี่ยมขวา ขวาไปน้องขวาไป สุดแล้วสุดแล้ว โอ้จินนี่ไม่ธรรมดาเลย พิเศษล้วนๆแล้ว นี่เลดี้ครับเครื่องเดิมครับ กับ ร้อยสี่สิบ จี ของเราครับจินตนากมเก้าครับ ที่สามเลดี้งานโคกโจทย์ครับล่าสุดครับ เอาละครับต่อไปเป็นเสียโทนรถสไลด์ครับ เปิดโทนเปิด เปิดอีก ไปครับโอ้โห วัยรุ่นน้องว่า สบายสบายแล้ว <laughs> ป๊อกเฉย โอ้ยเบียร์ป๊อกพอดีเดียปลายเดินแล้ว บางน้ำครับ กับพี่แบงค์เสริงสางครับ สวยพี่สวยสวย มันฟรีจริงครับรถแรงโอ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนสไลด์สไลด์ สไลด์หัวเข่าโดนไหม ลากไม้ลากไม้ โอเค เลยพี่ ส่งใหม่ไหมพี่ อะไรนะส่งเลยนะส่งเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้ายกหน้ายก
หัวน้ำรั่วเลยดิ
ฮะ
ไอ้น้ำหมดเลยนี่หัวน้ำรั่ว
อยู่แล้ว
ไว้เลย เปิดไว้จะไปเปิดเติมมัน ตัวอะไร
อืมพี่จะง่ายกว่าพี่ ตามระวังนะ มันลื่น เอ้า อย่ามาก้อไปอีกเนาะ <laughs> ก้อเฉย
เขามีอะไรกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบงค์ มันเหมือนอะไร โจจาวิทพี่มันแรงดีว่ะ ผู้บ่าวสไลด์นิดนึงได้หนึ่งแต้ม แต่บอเจ็บดอกมันลื่นนิดเซอร์ เหตุผลที่โจต้องมาเล่นสองทีแล้วนะจังหวะนี้ เบียร์เบียร์ระวังเบียร์เบียร์ระวังเบียร์ ตั้มเดี๋ยว ตั้มต้องส่งเลยตั้ม ตั้มต้องส่งจากตีนพี่คนนู่นน่ะ เดี๋ยวนะ ตั้มตั้ม ตั้มถอยเทคดีกว่า ถอยเทคถอยเทค ตั้มถอยเทคดีกว่าเพื่อน ไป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  โดนแม่โดนแขนไหมนะ มันต้องถอยเทคมันต้องถอยเทคเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวไม่โดนก้นไม่ใช่โดนนี่ต้นไม้นี่ อะไรเพื่อน save ก่อน เหมือนเดิมเนาะ ต้องเรียกรอบว่ะ เกียร์หนึ่งเหรอ ประเด็นมันคือต้องเรียกอะเนาะ ขออีกทีหนึ่ง กลัวหงายกลัวหงาย เยอะมาก
เอาแม่